ให้เดี๋ยวลง
อ๋อแต่ถ้าเป็นนันยางเวลาอย่างงี้มันก็อย่างงี้เลยดินี่พออย่างงี้มันมันงุ้มเตะติดเนตไม่เห็นเลยลูกแรก
เฮ้ย พี่
ติดได้แค่ อ๋อ
โอ้ออกแล้วพี่
ไม่ไม่ออกแล้ว เกมไม่ได้ปั่นแรงไง
โอ้โหทึบ
ดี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 ไป
เฮ้ย ยิงใส่เขาเลยเนาะเอาคืนเขาเลยเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
แม่งของเขาไปไกลเลยวะ
เจ้าจะตามบนรถมา
โอ้ไปเฮ็ดงานเนาะ
ทีหลังปิดไป
มันจะที่เลิก ช้าไม่กลัว
เรานี่คือรถเหรอ
แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอยู่
เออพี่
โอ้ยเบาจัด
มันเด้งขึ้นนิดหน่อย
เรียบร้อย
มันก็เด้ง
รัด โอ้
โอ้โหแบบนี้ เฮ้ย พี่นะพี่
โอ้ยเหี้ยเสือโคตรพ่อโคตรแม่เลย ดีพอด
ห้าหนึ่ง
ไปพี่
เฮ้ย โอ้หน้าข้ามหมายถึงต้องหน้านิดแบบบอกให้ หกหนึ่ง
โอ้ห้าเจ็ดอีก
เบาคือ
แจ็ค แจ็ค
เสือกมาเพิดไอ้สัส
ยุคไกล
ทันต้อมเลยไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวกับจัดตั้มเลย
สองเจ็ด
ป้าดทานเลย
จัดการจัดการ ห้า
สัตว์
แปด ต่อสอง
อ๋อ
ได้พูดเลยสามแปด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มาดีจ้า น้อย เริ่มหอบแดงแล้ว
เก้าต่อสาม
เล่นคนเดียวเลย
มานั่งละ
สิบต่อสาม
เอาขึ้นออก
สี่
โอ้
ห้า
ลงมาเดียวออกเยอะ ออก โอ้
เจ็บขาดีกว่า
เป็นยังไง
ไอ้เหี้ยออกสองลูกติดสองลูกไอ้สัส
โอ้ย
ออกเดี๋ยวนะ
คิดว่าจะเอาอีก
แม่งออกสองลูกรับสองลูก
โอ้ยเหี้ยแม่งพอหัวเราไปแม่งดีเลย
สิบเอ็ด
เดี๋ยวป่ะ โทษที
ไม่ใช่
สิบสอง
พี่ก็หมดแรงแล้ว
เขากระบุนด้วย
สิบสาม
เดี๋ยวก็สองลูกรับสองลูก
เราหัวเราะไม่ได้
สักแต้มดิแจ็ค สิบสี่ไอ้สัตว์เอ้ย
คอยเบิดแล้วตอนนี้
เกม เนี่ยถูกใจเขาละ
เบิดแห้งเลย